ทักทายนะคะ มาดูดวงลุงพลกันนะคะ เป็นเรื่องที่ดู แล้ว ปลื้มอกปลื้มใจกับลุงพลนะคะ ที่เจอวิบากที่เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของ นางฟ้าน้อยๆน้องชมพู่วัย3 ขวบนะคะ ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาบริเวณภูเหล็กไฟบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นนะคะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม นักข่าวให้ดูดวงคน มานะคะ มีกขคโดยไม่บอกว่าใครนะคะ และทีมงานก็ ถ่ายโดย ไม่รู้ด้วยนะคะ บอกแค่วันเดือนปีและที่เหลือ อาจารย์ มงคลก็ใช้วิธีใดก็ได้ให้บอกนิสัยของแต่ละคนนะคะ และอาจารย์ก็ไม่ได้ติดตามข่าวอะไรเลย ใครเป็นใครชื่อแต่ละคนก็ไม่รู้จักนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ผ่าดวงลุงพลปีนี้ สุดปังนะคะ ดัง ได้เพราะบุญหนุนนำ พ่อชมพู่ทำงานหนักตั้งตัวได้นะคะ ผ่าดวงลุงพลปีนี้สุดปังเลยนะคะ ดังได้เพราะ บุญหนุนนำ พ่อชมพู่ทำงานหนักถึงจะตั้งตัวได้เนาะ ก็ยังคงเป็นเรื่อง ราวที่ประชาชนต่าง ยังคงให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องราว คดีของน้องชมพู่ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมปี 2563 นะคะ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี เดินทางไปพบ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ฉายาหมอดูไฮโซ เพื่อนำวันเดือนปีเกิดของคนในครอบครัวของน้องชมพู่ได้แก่ลุงพล นายอนามัยและน้าแตนะคะ นายอนามัยก็คือคุณพ่อของน้องชมพู่เนาะ แล้วก็น้าแตนะคะ นายนรินทร์หลาโพนะคะ ไปให้ทางหมอดูได้วิเคราะห์ถึงนิสัยใจคอตลอดจน ดวงชะตาชีวิตในอดีตและอนาคตนะคะ ยังไงก็ตาม ต้องบอกว่าการดูดวงชะตาจากวันปีเกิดผ่านไพ่ยิปซีครั้งนี้ ทางทีมข่าวเองไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าเป็นวันเดือนปีเกิดของบุคคลใดนะคะ เป็นการให้หมอดูได้ทำการดูโดยอ้างว่าเป็น ดวงของบุคคลทั่วไปนะคะ ดวงชะตาของลุงพลนะคะ ลุงพล-ไชย์พล วิภา ลุงของน้องชมพู่ที่ตรงกับวันที่10อังคารที่ 17 เดือนสิงหาคม 2519 อายุ 44 ปี โดยทางอาจารย์มงคลได้หยิบไพ่ ออกมาจำนวน 10 ใบ ในส่วนของอุปนิสัยนั้นเป็นคนมีความสามารถจิตใจดีแกร่ง นิสัยจุกจิก มองการไกลและชีวิตค่อนข้างลำบากในอดีต ต้องต่อสู้กับชีวิตส่วน ชะตาชีวิตในอนาคตนั้น ยิ่งอายุมากยิ่งได้ดี แม้ว่าจะมีมรสุมในช่วงอายุ 45 กับ 46 นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เป็นคนดวงแข็ง ได้ไพ่เดอะซันที่หมายถึง จะมีดวงเป็นคนดังในทิศทางที่ดี ประจวบกับไพ่อีกหนึ่งใบที่แสดงถึงนารีอุปถัมภ์ อย่างไรก็ตามไม่ปรากฏไพ่ที่แสดงถึงความโหดร้าย หรือเชื่อมถึงเกณฑ์ฆาตกร สำหรับดวงของนายอนามัย พ่อน้องชมพู่เกิดตรงกับวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2525 โดยทางอาจารย์มงคลระบุว่า ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็เป็นไพ่เจ้าชายดาบ สะท้อนถึงอารมณ์อำมหิตใจร้อน โกรธแรง วัยรุ่นใจร้อน เป็นดวงของ คนขาดสติ มีอุปสรรคสูง อุปนิสัย ง่ายๆ คือทำอะไรที่ขาดสติ ซึ่งดวงคนนี้ฉายแววที่น่าต้องสงสัยมากที่สุด ทั้ง3คน เพราะดวง ของ เขาโกรธและไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ ส่วนชีวิตในอดีตของเขาจะเป็นคนที่เสียเพราะคำพูดและอารมณ์ เป็นที่รักของพ่อแม่แต่เกเรนะคะ ขณะที่ ดวงชะตาของนายนรินทร์หลาโพหรือน้าแต ที่มีศักดิ์เป็นน้าของน้องชมพู่เกิดวันที่ 10 สิงหาคม 2528 อายุ 35 ปี โดยทางอาจารย์นำ คำทำนายจากไพ่ว่าอุปนิสัยเป็นคนอ่อนไหว มีวิบากกรรมในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ในส่วนของอายุ 35 ปี อนาคตจะมีจุดเปลี่ยน เรื่องของความรักและมีความเข้มแข็ง และสิ่งที่ดีจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทั้งนี้ มีไพ่ที่บ่งบอกว่าหากคนนี้กระทำความผิดจะสำนึกและมีกรรม คอยหลอกหลอนให้ออกหมาย มายอมรับผิดนะคะ ซึ่ง การทำความผิดหากทำจริงไพ่ก็จะบอกว่าเป็นการทำผิดด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ขาดความอบอุ่นจากในอดีตนะคะ เอามา เล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะดวงของลุงพลนะคะ ดวงชะตาลุงพล-ไชย์พล วิภาลุงของน้องชมพู่ ที่ตรงกับวันอังคารที่ 17 สิงหาคม 2519 อายุ 44 ปีนะคะโดยทางอาจารย์มงคลได้หยิบไพ่ออกมา จำนวน 10 ใบ ในส่วนของอุปนิสัยนั้นเป็นคนมีความสามารถ จิตใจดี แกร่งนิสัยจุกจิกมองการไกลและชีวิตค่อนข้างลำบากในอดีต ต้องต่อสู้กับชีวิตนะคะส่วนชะตาชีวิตในอนาคตนั้น ยิ่งอายุมากยิ่งได้ดีแม้ว่าจะมีมรสุมในช่วงอายุ 45 กับ 46 จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเป็นคนดวงแข็งได้ไพ่เดอะซันที่หมายถึงจะมีดวงเป็นคนดังในทิศทางที่ดีประจวบกับไพ่อีกหนึ่งใบที่แสดงถึงนารีอุปถัมภ์อย่างไรก็ตาม ไม่ปรากฏไพ่ที่แสดงถึงความโหดร้ายหรือเชื่อมถึงเกณฑ์ฆาตกร ก็เป็นการดูดวงของ อาจารย์ มงคล_รอดเที่ยงธรรมนะคะ เป็นช่อง YouTube มงคล_รอดเที่ยงธรรมนะคะเพื่อนๆ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาฟังกดเข้าไปเสิร์ชหาคำว่ามงคล_รอดเที่ยงธรรมนะคะ ท่านทำนายไพ่ยิปซีไว้ ดูแล้วเหมือนจะ เคลียร์มากๆเลยนะคะทำให้ FC ลุงพลอย่างเรา รู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ กับ สิ่งที่ เราจะได้ติดตามลุงพลกันต่อไปนะคะบ๊ายบาย